สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2564
คำชี้แจง
คำชี้แจง
ให้
ให้
นักเรียน
นักเรียน
เขียนคำ
เขียนคำ
ที่
ที่
ผสม
ผสม
ด้วย
ด้วย
สระ
สระ
อะ
อะ
เปลี่ยนรูป
เปลี่ยนรูป
เป็น
เป็น
ไม้หันอากาศ
ไม้หันอากาศ
ไม้หัน
ไม้หัน
อากาศ
อากาศ
เมื่อ
เมื่อ
มี
มี
ตัว
ตัว
สะกด
สะกด
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
กอ
กอ
อะ
อะ
ดอ
ดอ
กัด
กัด
อะไร
กอ
จอ
จอ อา โอ
จอ
จอ
อะ
อะ
งอ
งอ
จัง
จัง กอ เด็ก
ดอ
กอ
ดอ
กอ
ดอ
กอ
อะ
อะ
กอ
กอ
ดัก
ดัก จอ อา
บอ
บอ
ตับ
ตับ กอ
ปอ
ปอ
อะ
อะ
ดอ
กอ
ดอ
กอ
ดอ
ดอ
ปัด
ปัด
คอ
คอ
อะ
อะ
ดอ
กอ
ดอ
กอ
คัด
คัด
สอ
สอ
อะ
อะ
บอ
บอ
ซับ
ซับ งอ กะ กอ
นัก
นัก กอ
ทอ
ทอ
อะ
อะ
นอ
นอ
ทัน
ทัน ขอ กะ งอ
บอ
บอ
ขับ
กับ
ฉอ
ดอ
อะ
อะ
นอ
นอ นัน
ถอ
กอ
อะ
อะ
กอ
กอ
ขัด
กะ
หอ
งอ
อะ
กะ
ดอ
ดอ
ผัด
ปัด
คำ
กำ
คล้อง
ยอ
จอง
จอ
คำ
อำ
ที่
ยี
ผสม
ดังดุ
ด้วย
เดือง
สระ
ดะดะ
อะ
อะ
เปลี่ยน
เดีย
รูป
ดึง
เป็น
เบน
ไม้หัน
งางาน
อากาศ
กะกา
เมื่อ
เรือ
มี
ยี
ตัว
เรือ
สะกด
ดะโด
ขัดขัน
กังยาน
ปันให้
การงาน
ใส่ตัก
ดะกะ
ปักเสื้อ
ดะเดียว
เชื่อฟัง
เรือปลา
นั่งเรียน
ดะเดีย
เขียนคัด
เดียนะ
นัดเจอ
ดะเดือ
เธอฉัน
ยืนัน
กันท่า
กันท่า
น่ารัก
นานะ
พักนอน
กะโด
ถอนตัว
ดอเรือ
รั้วผัก
ออะ
ฟักแฟง
บะเบ
แมงลัก
งะละ
คำชี้แจง
คำชี้แจง
2
ดอ
ให้นักเรียน
นักเรียน
โยงเส้น
โยงเส้น
จับคู่
จับคู่
คำ
คำ
แล้วเขียน
แล้วเขียน
ให้
ให้
เป็น
เป็น
คำ
คำ
ที่
ที่
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ขำขัน
ขำขัน
ผัดผัก
กับกะ
ผัด
ตัด
ผัด
ตะ
เชื่อฟัง
เชื่อฟัง
แผนผัง
แผนผัง
ฝากฝัง
ฝากฝัง
ดัดฟัน
ดัดฟัน
นับพัน
นับพัน
ลาดชัน
ลาดชัน
ปั่นได้
ปั่นได้
บากบั่น
บากบั่น
ปั้นดิน
ละเอียดตะมือตา